สวัสดีครับเพื่อนๆมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งอุณหภูมิเนาะครับผมแดดร้อนจัดเนาะครับเนาะ ครับผม แดดร้อนจัดมากเลยมื้อนี้ บ้านพี่น้องฮ้อนบ่น้อครับผม นี่สามสิบเจ็ดองศาครับอยู่จังหวัดสุรินทร์ นะครับเด้อนี่ตำบลตะเคียนนี่ครับผม ฮ้อนแห้งครับผมนี่ หามือฝนสิตกบ่มีเลยพี่น้องเบิ่ง พยากรณ์อากาศเพิ่นขึ้นมาให้เบิ่ง มีแต่แดดกับแดดเลยครับผม จะสู้กันไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม ฮ้อนก็อย่าฟ้าวอาบน้ำเด้อครับเด้อพักผ่อนก่อน จะค่อยอาบ นะประมาณนี้แหล้วครับผม สวัสดีครับ